Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ฮ่าฮ่าฮ่าก็กลับเข้ามากันอีกแล้วนะครับผม <laughs> เอ้ยเสียงก็อึกอัก <laughs> เหนื่อยนะไปทำงานแต่เช้านะครับอ่าแล้วนี่ก็สายๆก็เลยขึ้นมานะครับ <laughs> มีเวลาก็เป็นอัดแหละพูดง่ายๆนะครับอ่าตอนนี้ ลีกก็ถึงวันสุดท้ายแล้วนะอ่าที่เราจะตีแย่งชิงนกกันนะจำชื่อนกไม่ได้แล้ววะ <laughs> อะไรวะเมลิอัสเออเอออะไรอัดอัดนี่แหละ <laughs> นกเขียว <laughs> แย่งชิงนกเขียวกันนะไม่รู้ว่าทุกคนนั้นอยู่ลีกอยู่แหลงอะไรนะอ่าแต่ว่าเช้านี้พี่จะยังไม่ตีหรอก <laughs> เก็บไว้ตีบ่ายๆเย็นๆนะครับเพื่อที่จะตัดสินชะตากรรมว่าเราจะได้นกเขียวกันหรือไม่นะครับผม <laughs> อ่ะ เคลียร์อันดับก่อนตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับสาม แรงทองวู้ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าเผลอนะมือหนูจะขึ้นไปอยู่แรงเพชร <laughs> ก็มี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถ้วยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ฟจะตีฟันฝ่ามาได้ <laughs> แข็งจริงๆอ่าแต่เช้านี้พี่จะยังไม่ตีนะพี่ก็จะตี <laughs> ไหนๆก็ชิงนกกันใช่ไหมงั้นเล่นตัวนี้ก่อนแลมโพลิคัต <laughs> นายต้องเป็นของฉัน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 จริงๆก็มีแล้วแหละแต่ว่าก็อยากได้หลายๆตัวไง <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้อ่าแค่นี้ก็น่าจะชนะได้หมดแล้วแหละคิดคิดไว้เฉยๆนะว่าจะชนะได้หมดแต่ไม่มั่นใจเลย อ่ะชนะดิเลย มา <laughs> ไอ้วิบวับเอ้ย แล้วก็ไอ้บิดเอ้ย ฉันไม่กลัวกันหรอกป้องกันหนึ่งไว้ก่อน <laughs> กลัวสิไม่กลัวได้ไงดูตัวมันซะก่อนนะ <laughs> นี่จากลีกที่แล้วนะครับวันนี้นะครับอ่าอาแลมโบกิกิเนี่ย <laughs> ชื่อประมาณนี้แหละ <laughs> อืมจีเนียนะมาเลย อาแรมโบ ไอแรมโบของเรานี่ <laughs> มา บงเอ้ยตาตาเราสิตาเราวะเออตาเราตาเราตาเราเก็บไว้สามงี้นะครับอืมน่าป้องกันสองอ่ะเถอะเอ้ยแล้วงี้ป้องกันก็ดีอ่ะ <laughs> นายโดนทาเจปาร่าหลอกแล้วจิบหายแล้ว <laughs> ตับตับ ตายทาเจปาร่านายทำได้ดีแล้วอืม <laughs> จัดการมันเลยโจ๊กเกอร์ตัวผมผมว่าโจ๊กเกอร์ก็ตัวใหญ่แล้วนะตัวใหญ่กว่าโจ๊กเกอร์เยอะเลยอ่ะทำงี้นะครับมา จิกมันเอาหัวโขกมันก็ได้โจ๊กเกอร์นี่นะเรียบร้อยไปแล้วยิ่งหลีกที่แล้วยิ่งไม่ได้ยิ่งอิจฉาใหญ่ <laughs> มา เพลาโรดอน gen สองนะครับ แข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ยโจมตีสี่ไปแล้วนะครับโจ๊กเกอร์ตามเรียบร้อยมา เพลาโรดอนก็ต้องปะทะเพลาโรดอนหน่อยนะครับอืม <laughs> ตายซะเธออย่าอยู่เลยแกหนึ่งสองสาม ไม่พอว่าต้องสี่เลยเหรอ ตัวนี้มีสองร้อยผมต้องป้องกันยันสามเลยนะหนึ่งสองสามนะครับแล้วเหลือไว้หนึ่งมามาตัดสินกัน ตายซะ ไอ้พวกของแกนี่นะเรียบร้อย <laughs> อ่าถ้าเช้าๆเนี่ยผมพูดอะไรติดๆขัดๆก็เออเออก็คนเพิ่งตื่นนะ <laughs> ต้องขอไปด้วยละกันก็คนเพิ่งตื่นนอนนะครับอ่าผมว่ามันจะป้องกัน ป้องกันสองวะ ป้องกันสองแล้วเก็บไว้สองวะมีสิทธิ์นะครับโจมเลยดีไหม ไม่โจมอ่ะผมจะป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสี่ป้องกันห้านะครับ เอ๋ยมันป้องกันสี่ว่ะ <laughs> ดีนะที่ไม่โจมนะเนี่ยถ้าโจมไม่เน่าเลยนะครับเอ๋ยชนะไฟ มา ไอ้ค้างคาวจะมาสู้นกบนฟ้าที่แท้จริงได้ไงเล่าบินกันไป จิกมันไม่นะเรียบร้อยพันกับห้านะครับ บิดบะเบิดอะไรแถวนี้ <laughs> ผมว่าไดโนเสาร์ที่เรียกชื่อยากที่สุดเลยก็คือพวกตระกูลนกทั้งหลายเนี่ยชื่อแม่งโคตรยาวเลย <laughs> พูดตรงๆเลยทำไม เพเลซอร์นี่ทำไมมันชื่อมันยาวจริงอืมพวกตระกูลเพเลซอร์นะครับผมก็จะเอาเป็นตัว <laughs> คิดว่าฉันจะเอาเก้าร้อยไปใช่ไหมคิดผิดแล้วไม่เอาไปแล้ว <laughs> เอาอย่างนี้นะครับอย่างนี้อย่างนี้โอเค เอาเก้าร้อยไว้ตรงกลางนะครับอึดทนอมตะ <laughs> ลุย มา <laughs> แกมีวิบวับฉันก็มีวิบวับฉันมีหัวพัดด้วยเว้ยเฮ้ยป้องกันหนึ่งไว้ก่อนถ้าโดนสองแล้วตายนะครับดูฟันของมันซะก่อน <laughs> มันขย้ำเราไม่เหลือแน่นะครับเออไดโมโฟดอนนะมา ที่ตะกี้มันทำอะไรเปล่าวะ อืม อย่างนี้ เออป้องกันสองมาโทษแล้วก็ไม่บอกจะได้ป้องกันสองมั่งนะครับ <laughs> เออยังไม่ชิบหายยังอยู่ <laughs> เสร็จเราแล้วทีนี้อ่า โจมไหมผมว่ามันป้องกัน นะเราป้องกันดีฝ่านะเผื่อว่ามันคิดสแต็กโง่ๆมันล้มผมไม่ได้นะ <laughs> เออโจมตีสามนึกว่าจะโจมตีสองเออเฉยยังอยู่อ่ะ <laughs> บอกแล้วโจมตีทรงทรงเด่นๆเอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะโจมตีหนึ่งโจมตีสอง อืมโจมตีสามแล้วก็ป้องกันหนึ่งแล้วเหลือเพื่อนห้านะครับตาย เหลือเพื่อนสี่นี่ไม่ใช่ห้านี่นะ <laughs> ไซส์เดียวกันโดนตบกระเด็น <laughs> เนี่ยแหละเราจะตีแย่งตัวนี้กันนะครับอืมลัมโพลิคัสนะครับ <laughs> ผมมีร่างสี่สิบแล้วเห็นไหมบอกแล้ว ฉันมันแข็งแกร่งไปเลย เฮ้ยไปเลยยังไม่ทันได้พูดว่าแข่งแกร่งเลยกระเด็นไปแล้วนะครับอืมเดี๋ยวต้องได้อีกสักตัวนะครับ <laughs> หนึ่ง สองอุ้ยพอเลยอะ ไม่อยากรังแกเลย <laughs> อ่าเหลือไว้เพื่อนสี่นะครับ ตบมันหัวพัดมิขาด นี่นะฮะเรียบร้อยฉันมันอาวุโสวะแก <laughs> เอ้ยมา ตัวนี้เวลหกนะครับ มาเลย กล้าใส่ไหมไม่กล้านะครับ <laughs> งั้นจุดจบของแกก็มาถึงแล้วจัดการมัน ทูเพนด้าจัดการมันเลยหัวพัดมิขาดนี่นะหัวโบกไปสามที <laughs> หน้าสะบัดเลยนะครับเออตายเป็นไงล่ะรู้จักแรงลมมันรุนแรงของฉันหรือยัง <laughs> อ่าชนะไปกี่ยกแล้ววะ <laughs> พูดเยอะเกินไปจนลืมแล้วอ่าชนะไปสองยกแล้วนะครับอืมไม่ไม่มีตัวที่มันเก่งกว่านี้แล้วเหรอ <laughs> โอ้พูดมันดูถูกมันจะจัดเลยนะครับจริงๆไม่ใช่อ่ะมันก็เก่งแล้วอ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน มันเปลืองตัว <laughs> มันเปลืองตัวเดี๋ยว ห้าสิบสามไม่ได้ตายโอ้โหไม่ได้เลือดไม่พอนะครับตายหมดเลย สองร้อยหกสิบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อืม เดี๋ยวผมจะเอาสแคปออก เอ่อ ไม่เอาสแคปเข้าดีฝ่าแล้วก็เอาตัวนี้เข้านะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง อ่า ตัวนี้ไปตัว <laughs> มาเลย <laughs> เออเสียดายอะไรแล้วกลับเข้ามานะครับมา อ่าป้องกันไหม เอ่อป้องกันก็ได้อะ เพราะว่าเลือดเรามีเยอะนะครับแต่ว่าก็ป้องกันก็เป็นต่อฝ่านะครับมาเลย <laughs> ไม่กลัวกันเลย ฝั่งนู้นมันเล่นแต่วิบวับอย่างเดียวนี่มึงแจกการ์ดแลนะเนี่ยมึงเล่นแต่วิบวับอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โห ไม่วิบวับก็การ์ดทองบ้าจะจัดเลยนะครับ ไม่มันขนนกมาทั้งสำนักเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะมาทีเนี้ยแหละเดี๋ยวป้าไปหมดเลยตัวเดียวอ่ะ <laughs> มาเลย มีสามนะครับกล้าโจมตีสามไหมโจมตีสามว่าผมไปแล้วนะครับเออซึมเรียบร้อยมาเลยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเดียวละเดี๋ยวปราบทั้งสำนักเลย <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็ต้องป้องกันไหมต้องป้องกันว่ะตาหน้ามันมีสี่นะครับป้องกันหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็เก็บไว้เพื่อนสองมา <laughs> ตายซะจึกเอือเรียบร้อย ไปแล้วนะครับตัวแรกมาเลยตัวที่สองเฮ้ยเหมือนกันเลยว่ะเลเวลเจ็ดเท่ากันเลย <laughs> โอ้เป็นฝาแฝดกันใช่ไหมโอ้โจมตีสี่จะกลัวดีไหมเนี่ยอืออืม ไม่อยากรังแกเลยแต่สงสัยต้องเอาซะหน่อย <laughs> สงสัยต้องเอาซะหน่อยไม่อยากรังแกเลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็ป้องกันหนึ่งสอง สามนะครับแล้วก็เก็บไว้หนึ่งมา ตายซะอย่าอยู่เลยจิกเขาให้นี่นะเรียบร้อย มา <laughs> เพลาโลดอนที่พัฒนามาจากตะกี้ <laughs> จากยกก่อนมาเลย โจมตีสี่โอ้เสร็จเราทีอย่างเงี้ยเข้าทางกันจัด <laughs> บอกแล้วอย่าตัวเดียวจะปาให้หมดเลยนะครับแล้วกูเอาตัวนั้นมาทำไมวะเนี่ย <laughs> เอามาให้ทีมมันครบไง เรื่องมันมีแค่นี้แหละ นี่นะเจอสองขุนพลสุดยอดนกนกกีกี้เข้าไป <laughs> เออชนะไปแล้วนะครับอืม อ่ะยกสุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> อย่าลืมเข้ามาตีแลมโพกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่จะได้ตามมาที่คุณจะต้องสนใจก็นั่นก็คือแบงค์เขียวหนึ่งร้อยนะครับ <laughs> ก็ตีเลมเสียไปเยอะนี่ว่า <laughs> โอ้ย เลเวลสองร้อยเก้าสิบหกมีเลือดสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า โอ้โหนี่มันโจมตีเราแล้วก็นอนไงท้องไงท้องไงท้องหมดเลยนะผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆ <laughs> กลัวหน่อยก็แล้วกันนะตัวนี้ตัวนี้อ่านี่นี่คือกลัวแล้วแหละมา เออผมใช้ได้แล้วล้วนกันหน่อยมา <laughs> แกไม่กล้าโจมตีฉันสุดหรอกเพราะแกมีแค่ตัวเดียวแกต้องกักเอาไว้อย่างแน่นอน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  <laughs> โจมตีสอง ปั๊ม เออแลมโพตกบ่อเออ <laughs> มาเลยโจมตีสองใช่ไหม ตาหน้ามันมีสองเราป้องกันหนึ่งป้องกันสองเก็บสแต็กไว้นะครับแล้ว <laughs> ยังไงก็ทำอะไรฉันไม่ได้โจมตีหนึ่งนะครับเหลือไว้หนึ่ง ตาม ไม่เป็นไรไม่สะเทือน <laughs> อ่าตาหน้ามันมีสามนะครับ มันมีสามบวกสแต็กหนึ่งก็เป็นสี่ผมจะป้องกันหนึ่งสองสามสี่นะครับมาเฮ้ยมันป้องกันหนึ่งว่ะ ตายแล้ว <laughs> มันเลยมีแค่สาม เอามันไม่โจมตีด้วยอ่ะอย่างนี้ก็เซ็ตโก้วะดิ <laughs> มาเก็บให้หมดเลยนะครับ กะทีเดียวจอด จอดไม่ต้องแจว <laughs> โจมตีสี่ไหม ไม่โจมตีสี่ว่ะอย่างนี้ก็เสร็จเราสิครับ ยัดมัน เหนอป้องกันสี่ มันแข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อย่าบอกว่าโจมตีสองนะ เออไม่โจมตี เอาอีกที <laughs> มา เฮ้ยใจมันได้มาตัวนี้ โอเค มาเลย <laughs> สวยแล้วมึงเอ้ยโจมตีสามเหลือไว้หนึ่ง ผมตาย ทีนี้เราจะพอไหมเนี่ย อ่า พอสิสู้ได้อยู่แล้วจัดการมัน อาโลไททันบินขึ้นไปตัวเราจะแข็งแกร่งกว่าเยอะไม่นะ ตายโอ้โหดังอักโอ้ยเฮ้ยมันรู้ซะมั่งแหมว่าลูกทีมใครมันรุนแรงกว่ากัน เฮ้ยไอ้นกตัวกระจิ๋ว เรียบร้อยนะครับแล้วแล้วแลมโพก็กระเด็นเข้าการ์ดมาเป็นของผมนะครับ <laughs> ปัด โอ้โห ได้แล้วหนึ่งร้อยแต่เช้าเลยอ่ะไม่เช้าแล้วสายจะเที่ยงแล้วเว้ย <laughs> อ่ะแลมโพลิคัสนะครับอืมเป็นของฉันแล้ว เจ ดับเบิลยู ด้วย ไม่ได้เลยต้องสะสมให้เยอะๆนะเพราะว่าจะได้เปิดตัวแข็งแกร่งแข็งแกร่งนะเอ้ยปลดล็อกวู้ลาบาริคัส ร้องแห่ๆด้วย <laughs> อ่ะผมยังอยู่อันดับสามเหมือนเดิมนะก็ ยังไม่เล่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวว่างเดี๋ยวค่อยไปเล่นนะครับอ่าเพราะว่า ยังไงฉันต้องต้องได้แน่ๆแหละ <laughs> แน่ๆแหละ ไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้ว <laughs> รู้สึกว่าทุกคนจะเริ่มถอดใจนะครับด้วยความยาวนานของลีกนะครับ <laughs> ซึ่งเข้าทางเราสุดๆเสร็จแล้วอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับได้ตีปลดล็อกนกแลมโพลิคัสกันหรือเปล่านะครับเออหรือว่าเฮ้ยเวลอื่นเขาตีอย่างอื่นกันหรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะพอที่ฝ่านะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนฟันดายังเล่นอยู่ <laughs> บายละไฟ